ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นแบบแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขารักจริงหรือเปล่านะ เออ หรือว่าเราอาจจะเป็นคนฆ่าเวลาหรือเปล่า หรือว่าเขาเข้ามาเพื่อหลอกอะไรเราหรือเปล่าเนอะ อ่ะ คราวนี้คือเรามาตรวจกันเนาะว่าเขารักเราจริงหรือเปล่านะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะก็ดูได้ทุกสถานะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์อีกทีค่ะว่า เอ่อ ที่ไพ่จะออกมาค่ะว่าไปเฉพาะเจาะจงไปในสถานการณ์ไหนๆนะคะ เอ่อ แล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูสถานการณ์กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนิดนึงนะคะ อืม อืม เราจะมาดูกันค่ะว่าเขา รักจริงหรือเปล่านะคะ อืม อ่ะ มาดูกันค่ะใบแรกนะคะ เป็นไพ่ เก้าเหรียญนะคะ อืม แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ กวางคิดว่าคนที่คุณคุยอยู่เป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรเลยนะคะ เออ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ด้วยนะ มีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดคุยกับเขา ค่อนข้างบ่อยนะคะ อืม แล้วบางทีเนี่ย เขาเข้า เอ่อ ไอ้เพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาคุยกับเขาเนี่ย เขาก็อาจจะคุยด้วยเล่นด้วยด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงสัยว่าสรุปแล้วที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย ทีเล่นทีจริงหรือเปล่า รักเราจริงหรือเปล่าเนาะ อืม แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนชอบหยอดคำหวานด้วยนะคะ อืม นะ พูดจาให้เรารู้สึกสบายใจ พูดจาให้เรารู้สึกดีนะคะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ King of Pentacles ค่ะ อ่า เป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆด้วยนะคะ มีคนรายล้อมเยอะแยะมากมายนะคะ หน้าที่การงานก็ดี โปรไฟล์ก็ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ หรือว่าคุณจะไปเจอคนที่เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึก นะคะ เออ ไม่ค่อยหวาน ฟอร์มจัด อ่า ก็ทำให้คุณเนี่ย ไม่รู้เนอะว่าเขาอะคิดยังไง นะคะ อ่า แบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่หกไม้นะคะ หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาดูแล้ว ช้าๆก็ได้นะคะ อืม หกไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีระยะทางก็ได้ค่ะ เออ ถ้ามันมีระยะทางอ่ะ เออ มันก็ยากเนาะ มันก็ยากต่อการที่จะรู้ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ การที่จะรู้ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งง่ายๆเลยก็คือการมองตาใช่ไหมคะ เออ มองตาเราก็จะรู้ได้อะค่ะว่า เออ แววตาที่เขามีกับเราเนี่ย มันลึกซึ้งยังไง หวานหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่พออยู่ห่างกันไม่ได้มองตาไง ไม่ได้ฟังน้ำเสียงแบบจริงๆจังๆ ไม่ได้สัมผัสตัว เออ มันก็ทำให้เราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อเนาะ มีไพ่อัศวินถือดาบค่ะ เอ่อ ธาตุลมก็มาค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้ค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ มาหลายธาตุเลยนะคะ อืม นะ ชาวธาตุลมก็คล้ายๆกับชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ อืม อ่ะ ดูต่อนะคะ มีไพ่ Hierophant ค่ะ อืม แล้วก็สิบเหรียญค่ะ เอ่อ เขาคนนี้อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ อืม เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่ายนะคะ นะ เอ่อ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเขามากนักนะ เพราะว่าบางคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเนอะ พอจะมีความรักใหม่เนี่ย มันก็อาจจะไม่อีอ๋อ ไม่หวานเหมือนรักเดิมๆ เหมือนที่เคยผ่านมานะคะ และอีกอย่างที่เขาแยกกับครอบครัวเก่าเนี่ยก็เพราะว่ามีปัญหาเนอะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เคยประสบปัญหาในเรื่องของความรัก เออ ทำให้เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกความรักมากนัก อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะคะ อืม แล้วก็ไพ่ Hierophant เนี่ยก็บอกบอกว่าดูเขาก็เป็นคนที่แบบ ดูเงียบๆค่ะ อืม แต่คุณก็รู้ได้ รู้ลึกๆได้อะว่าเขาคนนี้ก็เป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ อืม นะ ลองขออีกนิดนึงนะ อืม มีเด็กถือเหรียญค่ะ อืม บางทีคนคนนี้นะคะ อาจจะดูแลคุณด้วยก็ได้นะคะ ดูแลด้วยเงินด้วยทองก็ได้นะคะ เอ่อ สิ่งที่กวางพูดไปมันสามารถสลับฝั่งกันก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ยังคงเทคแคร์เขาเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย การที่เขาเข้ามาเนี่ย คาดหวังเรื่องเงินทองของเราหรือเปล่า หรือว่าคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์ด้านอื่นๆ หรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สองเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยก็ได้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เออ เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อก ถ้าเลิกลากันไป ก็อาจจะ เอ่อ ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ นะ แล้วบางทีเนี่ยการที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันเนี่ย ก็อาจจะยังคงทำแบบเดิมค่ะ นะ ทำเหมือนตอนเป็นแฟนกัน อืม แต่ไม่ให้สถานะ ตัวเราก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้ว เขายังรักเราเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเนาะ เออ ใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้ที่วางยกตัวอย่างไปเนาะ เอ่อ จะหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ เออ อย่างน้อย สองเหตุการณ์แล้วกันก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ อืม อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขารักจริงหรือเปล่านะ อืม การที่เขาเข้ามาหาคุณนะคะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่เจ็ดไม้ค่ะ อืม แล้วก็ Emperor ค่ะ อ่า ตามด้วย High Priest ค่ะ แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ Hangman ค่ะ ถามว่ารักจริงหรือเปล่า มี Emperor ขึ้นมา กวางก็คิดว่ามี High Priest ขึ้นมาก็คิดว่ารักค่ะ รักจริงนะคะ เอ่อ รักจริง แต่เขาไม่ ไม่สามารถเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้ หรือว่าให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณต้องการความชัดเจน เขาก็อาจจะยังไม่ให้ความชัดเจนในตอนนี้ เขาอยากรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลากับคุณไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ นะ เอ่อ เหมือนอย่างที่บางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวมาแล้ว มีเคยมีปัญหาชีวิตมาก่อนใช่ไหมคะ เออ เขาก็อยากที่จะดูเราอย่างเงี้ยไปก่อนเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ นะ แต่ว่าตัวเขาก็ไม่ได้อยากที่จะจากคุณไปไหนนะ เพราะมีไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหนีเขาไปทิ้งเขาไป ตัวเขาก็ยังอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ อยากให้คุณกลับมา อยากจะดึงคุณกลับมาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เห็นไหม มีไพ่สองเหรียญ เออ อยากให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ อืม นะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ หรือบางคนที่มีความแบบระหองระแหงนะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วเขาหายไปอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ก็คิดว่าเขาอาจจะติดเรื่องของการงานก็ได้นะคะ หรือว่าปัญหาในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะมีไพ่เงินค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะต้องไปบริหารเรื่องของการเงินนะ ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ มีไพ่สองเหรียญ สองเหรียญคือการกลับมาเนาะ เออ กวางคิดว่ายังคงกลับมา แต่ ความสัมพันธ์มันก็ยังคงไม่ชัดเจนนะคะ อืม ไพ่เจ็ดไม้นะคะ กวางคิดว่าเขาก็ยังอยากที่จะสู้ต่อกับความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะเดิมพันอยู่ เออ อยากที่จะ เอ่อ เรียนรู้ว่ายังมีสิ่งดีๆ เอ่อ เกี่ยวกับ เรื่องราวของคุณกับเขาก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเรียนรู้สิ่งดีๆจากตัวคุณก็ได้นะคะ อืม นะ อ่ะ เขาเนี่ยพยายามเพิกเฉยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ดีหรอกในการที่เพิกเฉยปัญหา เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันสะสมมันนะคะ อืม อ่ะ แล้วเห็นไหมมีไพ่ Emperor ขึ้นมาอีก มีไพ่ High Priest ถ้าจะถามในเรื่องของความรู้สึกเขา แล้ว แล้วคุณอยากให้เขาพูดมา มาแบบ เธอคิดถึงนะ เธอ ฉันรักเธอนะ เบบีอะไรอย่างเงี้ย กวางคิดว่าค่อนข้างยาก เหมือนกับว่าเขาให้เรา เขาจะพยายามทำให้เรารู้อะค่ะ เออ เหมือน เหมือนเขาจะแสดงออกด้วยการกระทำเนอะ พยายามทำให้เรารู้นะ วิธีนั้นมันจะเป็นวิธีเล็กๆน้อยๆมากๆเลยก็ได้ เออ นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากให้เรารู้ว่า เออ เราเนี่ย เออ ว่าเขาอะรักเรานะคะ อืม นะ เออ บางคนเนี่ยแสดงออกแค่เล็กๆน้อยๆ อืม นะคะ เออ แล้วก็แบบคิดไป เพราะด้วยความที่มันเป็นธาตุดินแล้วก็ ธาตุลมเนาะ มันจะมีความ เย่อหยิ่งอยู่ในตัวเองอะ คิดว่า เขาน่าจะคิดเหมือนเรา หมายถึงคนที่คุณคุยอยู่นะ เออ คนที่คุณคุยอยู่อะจะคิดว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยก็คิดเหมือนเขาแหละ เออ ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก อย่างเงี้ย อืม นะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ เขาจะ take action อะไรหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะสู้ก็จริงในความคิดของเขา เขารักเราก็จริงนะ แต่อยากรู้ว่าเขาจะ take action อะไรหรือเปล่า เออ แบบคุณถามเขาจะบอกไหมอะ ไพ่มันหลุดมาพอดีเอาเลยแล้วกันนะคะ <laughs> สิบไม้ค่ะ อ้าว หลุดมาอีกแล้วนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เจ็ดเหรียญ โห ไพ่เหรียญเยอะมากเลยนะคะ เอ่อ อาจจะไม่ตรงตามสไตล์ธาตุลมสักเท่าไหร่ ธาตุลมอ่ะ ชอบอะไรที่แบบรวดเร็วทันใจ นะคะ อืม แต่พอไพ่เหรียญมันขึ้นมาเยอะๆเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันดูช้าค่ะ มันดูแบบ slow motion นะคะ เออ อย่างตัวเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่รู้ตัวช้าค่ะ ถ้าคุณงอนนะคะ ในตอนนี้คุณงอนเนี่ย อีกสามวันเขาอาจจะเพิ่งรู้อะค่ะว่าคุณงอน นะ แล้วบางทีก็ เอ่อ ผ่านไปอีกห้าวันก็อาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าคุณงอนเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทำอะไรค่อนข้างช้านะ อืม อาจจะไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่าเขา take action ไหม กวางคิดว่า เขาก็อาจจะยังไม่ได้ take action นะ ยังไม่ take action โดยทีเดียวนะคะ เรื่องราวทุกอย่างเขาเป็นคนที่ชอบเก็บ คนเนี้ย คุณดันไปเจอคนที่ชอบเก็บอะ อืม อย่าลืมนะ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นคนของแบบ เป็นเรื่องราวของชาวธาตุลมโดยทั่วไป อาจจะไม่ใช่ของคุณคนใดคนหนึ่งก็ได้ ถ้าอยากจะดูจริงๆ กวางแนะนำให้ดูส่วนตัว เป็นเรื่องของคุณกับเขา โดยที่มีชื่อคุณและก็ชื่อเขานะ เออ เป็นสตอรี่ของคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ มันก็จะได้ความแม่นยำมากกว่าเนาะ อ่ะ แล้วเนี่ยก็ขึ้นมา ถามว่า take action ไหม ไม่หรอก สิบไม้ เขาก็ยังคงเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจนะ เออ ถ้าเขางอนอะไรคุณ เขาก็อาจจะเก็บเอาไว้ในใจ เขารู้สึกอะไรเขาอาจจะไม่พูด มีปัญหาอะไรนี่ไพ่แฮงแมน มีปัญหาอะไรก็ไม่บอก ก็พยายามปล่อยให้มันเลยๆไป เก็บไว้ก่อน อืม นะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างช้า เพราะว่าไม่ได้ปรับอะไรเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เขากลัวว่าการที่เขาพูดเรื่องราวของเขาไป เรื่องราวชีวิตประจำวัน เขากลัวคุณจะรู้สึกอึดอัด อืม เขากลัว กลัวคุณจะรู้สึกอึด อึดอัด แล้วอีกอย่างเขาคิดว่า คือเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก คิดอยู่กับตัวเองอะนะคะ โดยที่ไม่บอกใคร คิดว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องราวของคุณ คุณอาจจะไม่ใส่ใจหรืออะไรแบบเนี้ย ดังนั้นน่ะ กับคนคนนี้น่าจะถามบ่อยๆ เออ ถาม เฮ้ย ยูแบบ ยูเหนื่อยไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม คำถามที่แบบ very simple อ่ะ บางทีมันแบบกินใจนะ อืม อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ ณ ตอนนี้ เขาคิดยังไง มองยังไงนะคะ มีไพ่แปดดาบค่ะ เขาก็รู้สึกได้ค่ะ ว่าทำให้คุณอึดอัดนะ กลัวว่าถ้าอยู่กับเขาเนี่ย จะเจอคน เอ่อ หมายถึงว่าจะปิดกั้นตัวเองหรือเปล่า อืม นะคะ มีไพ่ Lover ค่ะ เขาก็อยากให้คุณเนี่ยไปเจอคนที่ดีกว่า คนที่ถูกสเปคกว่านะคะ คนที่ใช่กว่า อืม นี่คือในความคิดของเขาเนาะ แต่อีกมุมนึงอะค่ะ เขาก็ยังคงมองว่าตัวคุณนั้นน่ะ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เออ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ถูกสเปค ถูกอกถูกใจ เห็นหน้าแล้วสปาร์ค เออ เห็นหน้าแล้วมันมีไฟแบบนี้ด้วยนะคะ อืม แล้วก็บางทีอ่ะ การที่เขาไม่ได้พูดอะไรกับคุณ เขาอาจจะเห็นว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวในชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ ทำให้เขาแบบกล้ากลัวในการพูดนะคะ เอ่อ ในมุมมองของเขาอ่ะ ตัวคุณเนี่ยยังคงเป็น safe zone ของเขาอยู่นะ นะ คุณก็เป็นคนที่น่าจะรับฟังพอสมควรถึงแม้จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แล้วให้คำปรึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล โดยที่ไม่ค่อยเอาอารมณ์มาร่วมด้วยนะ อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของชาวธาตุลมนะคะ ตามหลัก astrology เนาะ อืม แล้วต่อมาก็มีไพ่สามไม้จ้า อืม สามไม้เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบ ฉันเฝ้าเธอ เฝ้าดูเธออยู่นะจ๊ะ เออ เขาเนี่ย คอยคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณห่างหายไปจากชีวิตเขา เขาก็คอยคุณอยู่ แต่ถามว่าเขาจะ take action อะไรอย่างไหม ไม่ take ค่ะ อย่างที่กวางบอก อืม นะคะ บางทีอะเราไม่จำเป็นต้องรอก็ได้เนอะ ในการที่เขาจะเข้ามา เราอาจจะเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ อืม อยากได้อะไรเราก็ต้อง ต้อง take action ด้วยตัวเราเองนะคะ ตามสไตล์ธาตุของเรา <laughs> อ่ะ นี่ก็คือมุมมองที่เขาคิดนะคะ ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ขอไพ่ข้อความนะคะ อ่ะ ขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะ อ่า เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณเอาแต่ใจเลยนะ บางทีเขาไม่รู้ว่าเขาทำตัวยังไงนะคะ แล้วที่เขาเงียบไปอ่ะ เพราะเขาก็อยากที่จะให้คุณเนี่ยเจอคนดีๆด้วยนะคะ ดีกว่าเขา อืม แต่ตัวเขาก็อย่างที่บอก อย่างที่ไพ่ทาโร่บอกอ่ะ ตัวเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากจะปล่อยคุณไป คืออารมณ์ก็ย้อนแย้งมากๆในตัวเองนะคะ อืม นะ เหมือนประมาณว่า อืม ฉันรักเธอ ฉันก็อยากให้สิ่งดีๆกับเธอ แต่ณตอนนี้ฉันไม่สามารถเป็นคนดีสำหรับเธอได้ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม ณตอนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาอ่ะได้รับผลกรรมจากที่เขากระทำจากกับคุณนะ อืม การที่เขาเมินเฉยกับคุณนะคะ และทำให้เขาไม่มีใคร อย่างเงี้ย มันก็คือผลของการกระทำตัวเอง ผลกรรมของตัวเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อืม เอ่อ เขาอยากให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง โอ้โห นี่จะผลักไสอย่างเดียวเลยอะ รักแต่จะผลักไสอย่างเดียวเลย อะไรของเขานะ เออ <laughs> เออ รักแต่ก็จะดูผลักไสนะคะ อืม ไม่เข้าใจเนาะ อ่ะ ก็จริงๆมันก็มี มีคนที่เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ดังนั้นสถานการณ์วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วก็แหวกแนวมากๆเลยนะคะ อืม ใครที่เจอแบบนี้ก็อาจจะคอมเมนต์มาเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กวางด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย